เรามาคุยกันถึงเรื่องนี้ดีกว่า วัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรีสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม แล้วก็มาตรา สามสิบเก้า ค่ะ
ค่ะ ก็คือสำหรับผู้ประกันตนนะ อันนี้สำหรับผู้ประกันตน
ค่ะ
ซึ่งทางด้านเลขาธิการค่ะ
ผู้ประกันตนคือใครล่ะผู้ประกันตน
ผู้ประกันตนก็คือ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร
ผู้ที่ทำงาน
แล้วก็มีการ
เป็น เป็นเป็นลูกจ้าง แล้วก็
ส่ง ประกันสังคมเนาะ
อ่าใช่ค่ะ
โดยที่มีการแบ่งสัดส่วนก็คือส่งเราส่งส่วนหนึ่งนายจ้างส่งอีกส่วนหนึ่งนะ
ค่ะ
แล้วก็มีการสมทบจากกองทุนอีกส่วนหนึ่ง
อาค่ะ
นะก็จะเป็นมาตรา สามสิบสาม ก็คือคนที่ยังทำงานอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะ
ส่วนมาตรา สามสิบเก้า
ค่ะ
ก็คือคนที่ไม่ได้ทำงานประจำ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เป็นผู้ประกันตนเอง
อืมค่ะ
นะ เพราะว่าตามสิทธิการรักษาของแต่ละคนเนี่ย ถ้าเกิดว่า ถ้า ถ้าเราไม่ ไม่เข้าไปใช้สิทธิ์ของประกันสังคมเนี่ย เราก็จะใช้สิทธิ์ เอ่อ บัตรทอง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าบางคนเนี่ย
ถูกต้องค่ะ
เอ่อ ก็ไป ไปสมัครเป็นผู้ประกันตน แล้วก็เข้าไปใช้สิทธิ์ในส่วนของประกันสังคม ซึ่งก็เป็นมาตรา สามสิบเก้า ค่ะ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าจากทางเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ก็ได้พูดถึงว่าการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ย เป็นสิทธิประโยชน์ส่งเสริมสุขภาพ แล้วก็ป้องกันโรคที่กระทรวงแรงงาน โดยสำนักงานประกันสังคมนะคะ ให้สิทธิการดูแลผู้ประกันตน
ค่ะ
โดยปีนี้ก็ยังมีกลุ่มเป้าหมายให้ครอบคลุมผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า
ค่ะ
ที่มีอายุตั้งแต่ ห้าสิบ
ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ
ปี ค่ะ ซึ่งก็เป็นกลุ่มที่เสี่ยงต่อการจะป่วยด้วยไข้หวัดใหญ่ แล้วป่วยแล้วคืออาการจะรุนแรงขึ้นนะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยสำนักงานประกันสังคมจึงได้จัดให้มีบริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ให้แก่ผู้ประกันตนกำหนดปีละ หนึ่ง ครั้งอย่างต่อเนื่องนะ
หนึ่งครั้ง ค่ะ
ที่สถานพยาบาลที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด อันนี้ก็ตามแบบว่าแม่ข่ายหรือว่าที่เราเลือกไว้
ตามที่เราเลือก
ใช่ค่ะ ซึ่งจะเปิดให้บริการวันที่หนึ่งคือวันจันทร์ที่จะถึงนี้
ค่ะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่งพฤษภาคม
จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ
ค่ะ
ผู้ประกันตนก็สามารถเข้ารับบริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่สถานพยาบาลตามสิทธิ์ของผู้ประกันสังคม
อืม ค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นคุณผู้ฟังเนี่ยเป็นผู้ประกันตน ซึ่งทำงานอยู่ในพื้นที่จังหวัดพังงา และอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอตะกั่วป่านะ
ค่ะ
ก็หลายคนเนี่ยก็เลือกใช้บริการที่โรงพยาบาลตะกั่วป่าอันนี้ก็อ่าค่ะ
อ่าเลือกเป็นแม่ข่ายเนาะ
สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปได้ที่โรงพยาบาลตะกั่วป่านะ
ค่ะ
อ่า อันนี้เป็น เป็นข่าวที่มาจากส่วนกลางซึ่งบอกว่าตั้งแต่วันที่
อืม
หนึ่ง พฤษภาคมเป็นต้นไป แต่ว่าสำหรับเหมือนกับว่า
แต่ละพื้นที่เนาะ
เราอยู่ในพื้นที่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา ซึ่งไม่ใช่ในส่วนกลางนะ
ค่ะ อืม
บางทีการเดินทางของวัคซีนเนี่ยมันอาจจะมาถึงช้ากว่าวันที่หนึ่ง
อืม
พฤษภาคม
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ขอให้ผู้ประกันตนเนี่ย
ถามก่อนนะอืม
สอบถามรายละเอียดไปที่โรงพยาบาลตะกั่วป่ากันก่อนดีกว่า
ใช่ค่ะ
นะ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะคะ
ใช่ใช่ นะ แล้วก็ที่สำคัญแล้วเนี่ย การจะไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ย หลายคนอาจจะถามว่า เอ๊ะ มีความจำเป็นขนาดไหน ต้องบอกว่าวัคซีนไข้
อืม
อ่า ป้องกันไข้หวัดใหญ่เนี่ย เป็นวัคซีนก็คือตามชื่อเลยป้องกันการจะเกิดโรคไข้หวัดใหญ่ ซึ่งถามว่าการที่เราฉีดแล้วเราจะไม่เป็นโรคไข้หวัดใหญ่จริงหรือไม่
ค่ะ
อันนี้ไม่จริงนะคะ
ไม่จริง
คือฉีดแล้วเราก็ยังมีโอกาสเป็น แต่การเป็น
อาการจะน้อยลง
น้อยลง รู้ว่า รู้ เอ่อ คุณผู้ฟังต้องบอกว่าใครที่เคยเป็นจะรู้เลยว่ามันทรมานมากสำหรับไข้หวัดใหญ่
ค่ะดิฉันนี่แหละค่ะ เคยเป็นแล้วนะคะ
อ่าดิฉันด้วย
<chuckles>
<laughs> แล้วยุคดิฉันนะคะ คุณจันทาดิฉัน
ออา
เอ่อ เขาเรียกว่าติดเทรนด์ ดิฉันเป็น สองพันเก้า ในไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า
อุ๊ย
นะคะ
อุ๊ย อุ๊ย นะ
ในยุค ในยุคนั้น ในยุคนั้น
เออ ไม่ แต่ว่าดิฉันเนี่ยก็คือเป็นไข้หวัดใหญ่ธรรมดาตอนนั้นนะ
อ่า
เพราะว่า เอ่อ สองพันเก้า นี่ยังมาไม่ถึง
อ๋อ แต่ดิฉันเป็นคนติดเทรนด์นะ
ค่ะ
ก็คือเป็นสมัยเรียนเลย จะบอกว่ามันทรมานมากคุณผู้ฟังมัน
อืม เออ
มัน มันแบบไม่ไหวจริงๆนะ
เออแบบว่า เนี่ย ตอนที่ ตอน ก็เป็นเหมือนกัน เป็นตอนสมัยเรียนเหมือนกันนะเอ่อ
ค่ะ
ก็ไปอยู่หอพักนะ
อืม
เออ ว่าทำไมเราเนี่ย เอ่อ รู้สึกแบบเวียนหัว
ค่ะ
อ่า ตอนแรกนี่รู้สึกเวียนหัวว่า เออ นอนไม่พอหรือเปล่า หรืออะไรเงี้ย แล้วก็ตามด้วยอาการแบบ เอ่อ อาเจียนนะ
อืม
มัน มันเหมือนกับเพลียไม่มีแรง
โอ้ใช่ใช่
อ่า แล้วก็มีไข้นะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็พยายามดูแลตัวเองนะรักษาตัวเองดูแลตัวเอง
อืม อืม
แต่มันก็ไม่หายสักทีอ่ะสองวันผ่านไปแล้ว
อืม
ไม่หายสักที
ค่ะ
ก็อยู่ๆมาเข้าสู่วันที่สามใช่ไหม มันก็เวียนหัวหนักกว่าเดิมนะ เหมือนกับว่าเราเดินขึ้นหอพักไป
อืม
มันเหมือนกับจะเป็นลมอ่ะ เออ ต้องจับราวบันไดแน่น
ค่ะ
ต้องโทรหาญาติไปรับไป
อืม
โรงพยาบาลนะ พอไปที่โรงพยาบาลใช่ไหม
ค่ะ
โรง เอ่อ คุณหมอกับพยาบาลก็ตรวจ แล้วก็บอกว่าคุณเป็นไข้หวัดใหญ่นะ
อืม
ตอนนั้นเราก็ไม่ ไม่ได้มีสายพันธุ์ว่า
ไม่รู้นะ
เอ่อ เป็น
อ่า
อะไรบ้างนะคะ
ไหนอ่า
แค่บอกว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ แล้วก็ให้มีทางเลือกให้สองทาง ก็คือหนึ่ง นอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะ
ค่ะ
ก็คือแอดมิทที่โรงพยาบาล
อืม
แล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือแอดมิทชั่วคราว ก็คือนอนแบบให้น้ำเกลือ
อืม เออ หนึ่งคืนแล้วค่อยกลับมานะ
อ่า ประมาณสองชั่วโมง สามชั่วโมง
ค่ะ
ก็กลับบ้านได้ถ้าเกิดว่าร่างกายเราฟื้นกลับมานะ
อืม ฟื้นตัวเนาะ
อืม ก็ ก็เลยเลือกช่องทางที่สอง ก็คือต้องไปนอนพักให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาล
อืม
พอน้ำเกลือหมดก็นอนพักสักครู่หนึ่ง อ่า ไม่มีอาการอะไรเกิดขึ้น คุณหมอก็ให้มาพักรักษาต่อที่บ้าน
อืม ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วการเป็นไข้หวัดใหญ่นี่มันทรมานมาก
อืม
ฉะนั้นถ้ามีโอกาสแล้วคุณผู้ฟังอย่าลืมไปฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่
อืมค่ะ
นะคะ ตามสถานพยาบาลที่เราเลือกนะที่เป็นแม่ข่ายของเรานะคะก็ไปติดต่อสอบถามที่เราว่าเออเขาเขาอาจจะมีการฉีดทุกๆวันไหนก็จะได้ไปฉีดนะวันนั้น
ค่ะ อา อา เพราะว่าเอ่อ ผู้ประกันตนเนี่ย ทุกปีเขาก็จะให้เราแจ้งชื่อของโรงพยาบาล
ค่ะ
ไปอยู่แล้วนะ
อืม
เราก็ แจ้งความประสงค์ไปที่โรงพยาบาลที่เราแจ้งเปลี่ยนสถานพยาบาลกันไปได้เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ฟัง
แต่ก่อนไปก็ควรสอบถามรายละเอียดกันไปก่อนดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะคะเขาจะได้ทำการนัดหมายให้เราไป
อืม ค่ะ อืม เตรียมร่างกายให้พร้อมด้วยนะคะ การไปฉีดวัคซีนก็เหมือนกับการฉีดวัคซีนทั่วๆไป
อา
คือนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองนะคะในช่วงการฉีดวัคซีนกันด้วยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ประกันตนนะคะ ก็สามารถฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรีได้
ค่ะ
นะคะ
ตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคมเป็นต้นไปค่ะ
ค่ะ